ก็วันนี้ก็ตามหาพระหลวงพ่อคูณนะครับ ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมานานนะครับ ก็ นัดพี่เขาที่ปั๊มนะครับ ตั้งจีมาก็น่าจะถึงปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอว่าวันนี้ผมจะได้พระหลวงพ่อคูณ องค์ไหนรุ่นไหนกลับบ้านบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมตอนตอน เช่าหากันได้เช่าหากันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับก็ได้เช่าเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นเหรียญนั่งพานชนะมารนะครับ ปี 37 นะครับ เป็นเหรียญเดิมๆเลยนะครับ พี่เขาบอกว่า เช่ามาจากวัดเลยนะครับ เช่ามาจากวัดเลย จริงๆเขาบอกว่าเอ่อ เหลืออยู่ ประมาณนี้นะครับ ที่ที่พี่เขาหาเจอนะครับ ก็นำมา ให้ผมเช่านะครับ ก็ขอบคุณพี่มากนะครับ ที่นำมาให้ผมเช่านะครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะครับสามองค์ องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับสององค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าจะปล่อยพระยังไง ก็ส่งรูปภาพมานะครับ แล้วก็นัดจบองค์จริงได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สั้นๆแล้วกันหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ